บันทึกรายการค้าวันที่ 28 มกรานะครับ จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้ จ่ายค่าน้ำประปา ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 127 1287 เป็นเงิน 2,100 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต 7% จ่ายค่าไฟฟ้า ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 8982 เป็นเงิน 3,100 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต 7% จ่ายค่าโทรศัพท์ ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 3894 เป็นเงิน 1,200 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต 7% บันทึกได้เลยนะครับ ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะครับ กดปุ่ม Workflow ครับ กดลงรายวันนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น PC นะครับ PC กดเลือกนะครับ คลิกโอเคครับ กดปุ่ม F3 เพิ่มครับ เปลี่ยนเป็นวันลงบัญชีเปลี่ยนเป็นวันที่ 28/01/58 นะครับ รายละเอียดจะใส่คำว่าจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะครับ กด F7 ลิงก์นะครับ กดเพิ่มนะครับ เราจะเลือก PINV_PROD นะครับ Enter เลือกครับ ประเภทเอกสารใส่จุด Enter ครับ เลือก BR ใบส่งของ ทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน บิลเงินสดซื้อ กด Enter เลือกครับ เล่มเลขที่เอกสารอ้างอิง ใส่ 1287 นะครับ เจ้าหนี้ใส่จุด Enter นะครับ เลือก S5 เจ้าหนี้สาธารณูปโภคครับ กดปุ่มเลือก Enter ครับ เราจะเปลี่ยนรายละเอียด ออกรายงานภาษีเป็นค่าน้ำนะครับ ไปที่ยอดเงินก่อนแวตนะครับ ใส่เป็น 2,100 นะครับ ประเภทใส่จุด Enter ครับ กด F10 บันทึกได้เลยครับ กดปุ่มเพิ่ม F3 ครับ เราจะใส่ตัวเดิมนะครับ PINV_PROD นะครับ Enter เลือกครับ ประเภทเอกสารใส่จุด Enter ครับ เลือก BR นะครับ Enter เลือกครับ เล่มเลขที่เอกสารอ้างอิง ใส่ 8982 นะครับ เจ้าหนี้ใส่จุด Enter ครับ เลือก S05 นะครับ Enter เลือกครับ รายละเอียดออกรายงานภาษี ให้เปลี่ยนเป็นค่าไฟนะครับ เข้ามาที่ยอดเงินก่อนแวตนะครับ ใส่เป็น 3,100 นะครับ ประเภทใส่จุด เลือก VAT 7% นะครับ F10 บันทึกครับ กดปุ่ม F3 ปุ่มเพิ่มครับ เลือกตัวเดิมนะครับ PINV_PROD นะครับ Enter เลือกครับ ประเภทเอกสารใส่จุด Enter ครับ เลือก BR นะครับ เลขที่เอกสารอ้างอิง เราจะใส่ 3894 นะครับ ไปที่เจ้าหนี้ครับ ใส่จุด Enter ครับ เลือก S5 เจ้าหนี้สาธารณูปโภคครับ เลือกครับ เราจะเปลี่ยนรายละเอียดออกรายงานภาษีเป็นค่าโทรศัพท์นะครับ ไปที่ยอดเงินก่อนแวตนะครับ 1,200 นะครับ ประเภทใส่จุด เราจะเลือก 7% นะครับ คลิกเลือกครับ F10 บันทึกครับ กดปุ่ม Voucher ครับ ไปที่ชื่อบัญชีนะครับ ใส่จุด Enter ครับ เราจะเลือกค่าน้ำนะครับ ค่าน้ำประปานะครับ กดขออภัยครับ กด F ครับ ออกอีกครั้งหนึ่ง จะพิมพ์ว่าค่าน้ำนะครับ Enter ครับ เราจะเลือกค่าน้ำประปา รหัสบัญชี 512004 นะครับ Enter เลือกครับ ใส่จำนวนเงินฝั่งด้านเดบิต 2,300 บาทครับ ไปที่ชื่อบัญชีนะครับ ใส่ ค่าไฟครับ Enter ครับ เราจะเลือกค่าไฟฟ้า รหัสบัญชี 512005 นะครับ Enter เลือกครับ ไปที่จำนวนเงินฝั่งด้านเดบิตนะครับ 2,200 บาทครับ ชื่อบัญชีที่ตัวที่ 3 เราจะใส่ ค่าโทรศัพท์นะครับ รหัสบัญชี 512006 นะครับ กดเลือกครับ จำนวนเงินเดบิต ใส่ 1,400 นะครับ ใส่ภาษีซื้อนะครับ ไปที่ช่อง จำนวนเงินเครดิตนะครับ เราจะเอาตัวเลข ค่าน้ำประปา 2,300 บาท ค่าไฟฟ้า 2,200 บาท ค่าโทรศัพท์ 1,400 บาท รวมกันแล้วคูณ 7% นะครับ ได้ 413 นะครับ ไปรายการที่ 5 เป็นเงินสดนะครับ ใส่ฝั่งด้าน ขออภัยนะครับ ภาษีซื้อ ใส่ฝั่งด้านเดบิตนะครับ 413 ส่วนเงินสดเราจะใส่ฝั่งด้านเครดิตนะครับ เรากดปุ่ม F2 สมดุลนะครับ ระบบก็จะรันจำนวนเงินเครดิตมาให้ครับ สองฝั่งต้องเท่ากันนะครับ กด F10 บันทึกได้เลยครับ กดปุ่ม Yes ครับ เครื่องจะรันหมายเลข voucher ให้นะครับ กด Escape ออกนะครับ กดปุ่ม Yes ครับ กด Escape ออกนะครับ Cancel เราบันทึกรายการวันที่ 28 เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ